รถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า ครับ วิ่ง สองแสน กิโลเมตรครับ มาดูท่อร่วม ไอ ดี ครับว่าจะหนักขนาดไหนครับ ก็มาดูตัวแรกกันเลยครับ ชุดนี้ครับเป็นชุดท่อร่วม ไอ ดี ชุดแรกนะครับ เขม่าก็หนาเยอะประมาณนี้นะครับนี่ครับ เขม่าเยอะนะครับ ตามอายุตามเลขไมล์ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ มาดูตัวนี้บ้างครับ นี่ครับ เขม่าก็ประมาณนี้นะครับ ดูฝั่งนี้บ้างครับ เขม่าก็หนาประมาณนี้นะครับ ถือว่า หนาเหมือนกันครับ คันนี้ครับ วิ่ง สองแสน กิโลเมตรครับ อันนี้ก็เป็นตัว cooler ครับ ผมก็จะต้องถอดทำความสะอาดให้ด้วยครับ มาดูตัวลิ้นเร่งปีกผีเสื้อครับ ลิ้นเร่งปีกผีเสื้อก็นี่ครับ หนาประมาณนี้นะครับ เขม่านี่ครับ เต็มเลยครับ ดูตัวมอเตอร์ อี จี อาร์ ครับ นี่ครับ ไปดู port ไอ ดีด้านในบ้างครับ ว่าจะหนักขนาดไหนครับ
นี่ก็ port ไอ ดีด้านในนะครับนี่ครับ ก็เยิ้มเลอะประมาณนี้ครับ นี่ครับเขม่าก็จะเกาะประมาณนี้นะครับ วิ่งหนึ่งวิ่งสองแสนกิโลเมตรนะครับ ISUZU หนึ่งจุดเก้านี่ครับ ก็จะเลอะหนักๆนี่ก็คือระบายไอเลยครับ ตัวที่ทำให้เขม่ามันเกาะเยอะๆนี่ครับ เขม่าบวกระบายไอนี่ครับ ก็จะเยิ้มเลอะประมาณนี้นะครับ ตามทุกช่องทางทุก port อากาศ ไอ ดี ผมก็จะต้องทำความสะอาดชุดนี้ครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดล้างทำความสะอาดแล้วตอนล้างเสร็จมาดูกันต่อครับ
หลังจากล้างท่อร่วม ไอ ดี ของรถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาดูครับว่าผมล้างสะอาดขนาดไหนครับ ก็มาดูตัวแรกเลยครับ ตัว cooler นะครับ ผมก็ล้างทำความสะอาดให้หมดครับ ทุกชิ้นที่ผมถอดมาผมทำความสะอาดให้หมดนะครับ ตัวมอเตอร์ก็ทำความสะอาดให้หมดนะครับ มอเตอร์นี่ครับ ถอดทำความสะอาดให้ทุกชิ้นนะครับ ตัวชุดนี้ครับ ท่อร่วม ไอ ดี ตัวนอกครับ ก็ทำความสะอาดให้หมดนะครับ ตัวนี้ก็ทำความสะอาดให้ครับ ท่อร่วม ไอ ดี ด้านในนะครับ ชุดนี้ครับเป็นชุดใน ความสะอาดให้หมดนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดตัวเซ็นเซอร์วัดค่าอากาศให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Air Flow นะครับ วัดมวลอากาศ ตัวนี้นะครับก็คือ แมป นะครับ วัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี ตัวนี้ก็ครับก็คือ Barometric Pressure นะครับ ก็คือจะวัดแรงดันอากาศภายนอก วัดแรงดันอากาศภายใน แล้วมาดูปริมาณของมวลอากาศว่ามากน้อยขนาดไหน ก็จะมาคำนวณกับการจ่ายน้ำมัน อัตราการจ่ายน้ำมันครับ ก็ สิบสี่ต่อหนึ่งครับ เพื่อให้จ่ายน้ำมันได้ถูกต้องและแม่นยำที่สุด โอเคครับ ไปดู port ไอ ดี ด้านในบ้างครับว่าทำความสะอาดให้ขนาดไหนครับ
ตัวนี้ก็ port ไอ ดี ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมล้วงให้ดูนะครับ นี่ครับคือนิ้วผม ล้วงให้ดูนะครับ ว่าทำความสะอาดในขนาดไหนครับ นี่ครับ ผมล้วงลึกขนาดนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ทุกช่องนะครับ นี่ครับ ทำความสะอาดให้ทุกช่องทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ นี่ครับ ล้วงให้ลึกขนาดนี้เลยครับ ทุกช่องทุกจุดทุกรายละเอียด ทำความสะอาดอย่างดีเลยครับ ให้ถึง port ด้านในนะครับ นี่ครับ ก็จะใช้เวลาล้างนานมากๆครับ กว่าจะได้ขนาดนี้ครับ ใครผมทำให้ก็จะใช้เวลานานหน่อยครับ เพราะรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อย่าง ทั่วไปนะครับ ก็ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ ผมก็ทำความสะอาดได้ประมาณนี้ ก็จะทำการประกอบกันแล้วครับ